สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนเข้าสู่การสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาพูดถึงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งยังคงแพร่ระบาดอยู่อย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบรุนแรงจนถึงแก่ชีวิตได้ สำหรับการเตรียมรับมือ สี่ ข้อที่ต้องรู้สำหรับการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ควรทานอาหารที่ปรุงสุกแล้ว งดอาหารดิบและเนื้อสัตว์ป่า สอง ต้องใช้ช้อนกลางเมื่อทานอาหารร่วมกับผู้อื่น สาม หมั่นล้างมือบ่อยๆให้สะอาด เพราะถือเป็นหนึ่งวิธีในการช่วยป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุด สี่ สวมใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด หรือมีมลภาวะเป็นพิษ ที่สำคัญนะครับ งดการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง อาการที่สังเกตได้จากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง มีไข้สูงมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา สอง ไอ สาม เจ็บคอ สี่ น้ำมูกไหล ห้า หายใจเหนื่อยหอบ หายใจลำบาก หากมีมีอาการดังกล่าวนะครับ รีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ ต่อด้วยการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่น่าสนใจในอำเภอวังวิเศษ ก็คืออ่างเก็บน้ำคลองทรายขาว ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่แปด บ้านโตนทรายขาว ตำบลอ่าวตง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ ถือเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ มีบ้านพักรับรองสำหรับนักท่องเที่ยว และมีลานสำหรับกางเต็นท์สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม โครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์จังหวัดตรัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักศึกษากศน.เข้าร่วมจำนวน สิบห้า คน โดยอาจารย์ชวีวรรณเอียดชูทอง เป็นครูผู้ดูแล จากโครงการดังกล่าว เป็นประโยชน์อย่างมากต่อนักศึกษา ในการเสริมสร้างความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันในสังคม โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย สู่ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ค่ายกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามห้า ผู้เข้าร่วมจำนวน หกสิบ คน จากการดำเนินงาน นักศึกษาได้รับการปลูกฝังจิตสำนึก และตระหนักในโทษและพิษภัยของยาเสพติด การดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์ จำนวนผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างดำเนินการ มีปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเชื้อไวรัสโควิด กศน.อำเภอวังวิเศษ ได้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาและดำเนินการสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี โดยศึกษานิเทศนางละอองผู้กลาง ได้นิเทศและให้คำแนะนำระหว่างดำเนินการสอบ ผู้บริหารประชุมสัญจร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมโรงเรียนสวนป่าประชาอุปถัมภ์ตลอดจนเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้กศน.อำเภอวังวิเศษ และให้คำแนะนำต่างๆในการนำไปปรับใช้ในการพัฒนางานต่อไป การปรับเปลี่ยนการให้บริการตามอัธยาศัย เน้นการเรียนรู้ผ่านสื่อ ชาววังรักการอ่าน ในการให้บริการความรู้ต่างๆอย่างต่อเนื่อง คณะครูและบุคลากร ร่วมกันทำหน้ากากจากผ้า และส่งเสริมความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยครูกศน ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้กับประชาชน และการให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันกับนักศึกษา จดหมายข่าว ขอให้ทุกท่านแข็งแรงปลอดภัยจาก เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอบคุณครับ